สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง ซำกกโดนแล้วนะครับผม ไงครับความรู้สึกที่ถึงซำกกโดนครับขอ ระบายความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้มันมีเหนื่อยกว่านี้ป่ะครับ
โอ้โห
<laughs>
ใช่ว่ะ
ล้อเล่นครับไม่ไหวเลยเนี่ย ขอนั่งก่อน
กกโดน เดินทางนี้เดิน มาตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปเลย ยิ้มหวานหวานดิ ไปเดินใหม่ปะ ไม่ถึงเจ้ากล้องอยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวต้องไปเดินใหม่ช่วยวนสามรอบเปล่า
เอาไม่ไม่เอาเนาะ ทำกกโดนนะครับถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เดินมาถึงซำแค่แล้วนะครับผม ก็เวลาที่ทำไปก็ เที่ยง เที่ยงสิบสี่ก็คือ สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ แล้วก็จะมาแวะทานข้าวที่ตรงนี้นะครับผม ก็เป็นจุดชมวิวนะครับตรงนี้ อันนี้ก็มาแวะทานข้าวที่ร้านเลยนะครับ ใช่ไหมพี่เจ้าของร้านหรือเปล่าครับ โอเครู้จักเจ้าของร้านแล้ว เราก็สั่งไปแล้วใช่ไหมครับ
สั่งแล้วค่ะเขียนยากมากเลยค่ะ
ครับสำหรับการเดินในช่วงของ
จะค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็มีน้ำแฉะมาก
ปลายฝนต้นหนาวเดือนตุลาที่ทางผมได้ขึ้นมาเนี่ย
หลักแปรนะครับ
ก็ยังมีสภาพของ
ก็จะ ไต่มาแบบ
พื้นดินเนี่ยเป็น
ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างแฉะเป็นเลนบ้างนะครับ แล้วก็
เนี่ยครับ
บางส่วนก็ลื่นนะครับ
มีทั้งเลนทั้งโคลนแล้วก็เป็นช่อง
ผมแนะนำให้
ช่องแคบๆให้เดินนะครับ
คนที่จะขึ้นมาใส่รองเท้าผ้าใบจะดีกว่า แต่เป็นรองเท้าผ้าใบที่มีดอก
เพราะถ้าเป็นลูกหาบเนี่ย ก็จะยิ่งยากไปอีกนะครับเพราะว่า
ยางหน่อยนะครับ แล้วก็
ทางลงกับทางขึ้นนี่มันสวนทางกัน
ถ้าให้ดีเนี่ยก็ถือไม้เท้ามาด้วยนะครับไม้เท้าเนี่ย
แล้วก็เผื่อ ค่อนข้างชันนะครับเห็นป่ะ
มีส่วนช่วยในการเดินอย่างยิ่งนะครับ
ข้างบนเป็นบันไดเหล็ก
แล้วก็ ผมสังเกตจากลูกหาบนี่เขาเดินช้านะครับแต่เขาเดินอย่างมั่นคงนะครับ
ถ้าใครไต่พื้นมาไม่มีดอกเลยก็จะไม่กล้าตก
ค่อยๆเดินในการปีนไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้อง
นะครับ
แบบผาดโผนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
จะต้องค่อยๆย่างขึ้นไปนะครับ
เก็บแรงไว้นะครับ เพราะการขึ้นเนี่ยใช้แรงค่อนข้างเยอะมาก ก็เท่านี้นะครับ
เป็นไงพี่ไหวไหม สบาย
ได้เรื่องเลยครับ
ได้เรื่องเลย ขอเสียงหน่อยครับ โอเคเก็บเสียงไว้ก่อน
ขอเสียงหน่อยค่ะ
สู้ครับ
สู้เว้ย ไม่โวยนะ